สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารับแซลมอนนะครับ สั่งแซลมอนไว้ครับสองตัวครับ บักอย่างใหญ่ครับพี่น้อง นี่ สองตัวนี้ 10 กว่าโลครับผม เบิ่ง ให้พนักงานเขาจัดบิ๊กๆ มาเลยครับ แต่เบิ่งกันนะ เนื้อมันฉ่ำส่ำใด นี่คือแซลมอนนอร์เวย์นะครับ เบิ่งสดใหม่นะครับ สั่งไปแต่ละตัวนี่ได้มาทั้งชุดนะครับ ได้ทั้งหัวทั้งก้างมาในเป็นถุงๆ แบบนี้เลยครับ นี่ตัวละ 5 โลกว่า นี่เบิ่งเนื้อ ฉ่ำบ่ฉ่ำเบิ่งสีเอาพี่น้อง พ่นน่ะ เอ้ย บอกเลยว่าร้านซูชิเอเทนนี่ คัดของคุณภาพดีที่สุดเกรด A นะครับ นี่เป็นจั่งใดพี่น้อง คำละ 5 บาท 10 บาทนะครับ ร้านเอเทนนี่ใส่ของแท้ของจริงนะครับ แซลมอนนะครับ เบิ่งจากลายโลดครับ เอ้ย ลายพลิ้วไหวครับ แซ่บด้วยร้านเอเทนครับ สวัสดีครับ